พื่อนวันนี้พ่อใหญ่อาทิตย์นำเอาเพลงที่พ่อใหญ่อาทิตย์แต่งเอาไว้นะฮะเพื่อนๆออกสตริงลูกทุ่งแบบนุ่มๆสตริงกึ่งลูกทุ่งนุ่มๆนะครับเพื่อนๆเนาะมาฝากเพื่อนๆแล้วก็คุณผู้ชมรับฟังกันเนาะพ่อใหญ่อาทิตย์แต่งเอาไว้เพลงนี้เป็นเพลงเกี่ยวกับความรักที่แบบละมุนละไมนะครับแล้วก็ ของคนสองคนที่ อยู่ห่างไกลกันเนาะ อยู่ห่างไกลกันแล้วก็นะครับ มีความรู้สึกว่ามันคิดถึงกันแล้วก็อยากจะให้ความคิดถึงนั้นเป็น เป็นความสวยงามที่อบอุ่นนะฮะเพื่อนๆเนาะ บรรยากาศของเนื้อหาของเพลงนี้ก็จะประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆมันก็จะเป็น ไตเติ้ลช่วงแรกๆของขึ้นเพลงก็จะเป็นเสียงของ มันจะเป็นเสียงซาวของเราที่เป็นเสียงที่ส่งออกไป ยังท้องฟ้าที่กว้างไกลนะครับผมให้ มัน บอกถึงความรู้สึกเราเนาะ อ่าก็ แสงตะวันจะลับขอบฟ้า อะไรประมาณนี้เมื่อมองดูฟ้าที่แสนกว้างไกล เมื่อลมทะเลพัดมา วิหกทลาล่องไป ในยามนี้ฉันเดียวดายอยู่เพียงลำพัง คิดถึงเธอจังเมื่อลมทะเลพัดแผ่ว เหน็บหนาวในใจเมื่อเธอต้องไกลจากฉัน อยากหยุดอยู่ตรงนี้กับเวลาที่มีเพียงเราเท่านั้นสบตากันรู้ใจ ก้าวเดินไปด้วยกัน ฝ่าลมฝนที่มันพัดแรงสุดใจ อยากมีเธอข้างกายฉันอยากมีเธอนั้นไม่ห่าง อยากมีเธอร่วมทาง เดินไปกับฉัน อยากหยุดอยู่ตรงนี้กับเวลาที่มีเพียงเราเท่านั้น สบตากันรู้ใจ ก้าวเดินไปด้วยกัน ฝ่าลมฝนที่มันพัดแรงสุดใจ อยากมีเธอข้างกายฉันอยากมีเธอนั้นไม่ห่างอยากมีเธอร่วมทาง เดินไปกับฉันโอ้ อยากหยุดอยู่ตรงนี้กับเวลาที่มีเพียงเราเท่านั้น สบตากันรู้ใจ ก้าวเดินไปด้วยกัน ฝ่าลมฝนที่มันพัดแรงสุดใจ ฝ่าลมฝนที่มันพัดแรงสุดใจ ก็ลองลองเอาไป ร้องให้ คนที่อยู่ห่างไกลเราที่ที่เราคิดถึงลองฟังดูครับเพื่อนๆครับเนาะ ลองลองร้องตามสายให้คนคนนั้นฟังดูนะฮะเผื่อความรู้สึกนั้นมันจะทำให้มีความอบอุ่นต่อออกกลับมา กับคนที่บอกเพลงนี้ไปถึงคนคนนั้นด้วยนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามและรับชมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับเพลงผลงานเพลงต่อไปที่พ่อใหญ่ที่แต่งเอาไว้